สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็ออกจากประเด็นเรื่องการสู้รบสงครามกันบ้างเนาะ แต่ ก็ขอมาด่าเขมร <laughs> ในเรื่องอื่นแทนแล้วกันนะครับ <laughs> แกไม่รอดแน่คนเขมร <laughs> คือต้องบอกว่าไอ้พวกเวรเนี่ย มันหน้าด้านได้ใจจริงๆเลยนะครับผม ในงานประกวดที่ผู้คนทั่วโลกเนี่ย ได้แสดงวัฒนธรรมของตนเองนะครับแล้วก็พยายามเผยแพร่ชุดประจำชาติเนาะมันก็หน้าด้านนะครับไปซื้อชุดไทยจากสำเพ็งมาใส่ อวดชาวบ้านชาวช่อง ว่าชุดเนี่ยเป็นของเขมรเองนะ <laughs> โอ้ย อีปอบ <laughs> กูละเงือดไหลภายใต้ชื่ออันสวยหรูของงาน World TEA Fest 2025 Road Show นะครับที่จัดแสดงชุดประจำชาติเพื่อเชิดชูมรดกทางวัฒนธรรม โดยมีหัวข้อ Sisterhood นะครับ ได้เผยเห็นถึงภาพที่ น่าขยะแขยงบนเวทีโลกอีกครั้งนะครับนั่นคือความพยายามอย่างหน้าด้านของประเทศเพื่อนบ้านที่จงใจตีเนียนมายืนคู่กับประเทศไทย ในขณะที่เบื้องหลังเต็มไปด้วยความมักง่ายในการลอกเลียนแบบแล้วก็สแกมวัฒนธรรมอย่าง ไม่ละอายแก่ใจนะหน้าด้านมาคะอีหลีเฮ้ยอีปอบทั้งดากมึงเอ้ยงานนี้นะครับเป็นเหมือนละครฉากใหญ่ที่เผยเห็นว่าในขณะที่ไทยเนี่ยนำเสนอความงดงามและรากเหง้าที่สืบทอดมาอย่างยาวนานและก็ชัดเจน ประเทศเพื่อนบ้านกลับใช้โอกาสนี้ในการเคลมกับสมกับชื่อมันเนาะเคมโบเดียเนาะ <laughs> ให้มีความเชื่อมโยงกับมรดกที่เราเนี่ยได้สร้างมาด้วยความภาคภูมิใจและความพยายาม สิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดในการแสดงชุดประจำชาติครั้งนี้คือการที่กัมพูชาเนี่ยได้นำเสนอชุดที่ดูพยายามเบี่ยงเบนแล้วก็อ้างสิทธิ์ในส่วนประกอบที่เห็นได้ชัดเจนว่าได้รับอิทธิพลจากศิลปะและก็เครื่องราชูปโภคของไทยนั่นเอง ซึ่งมีรากฐานนะครับที่มั่นคงแล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปหลายร้อยปีกันเลยทีเดียวพวกมันนะครับทำเหมือนว่าชุดไทยอันวิจิตรงดงามเนี่ยทั้งรูปแบบการนุ่งห่มเครื่องประดับทองคำและลวดลายผ้าไหมคือมรดกร่วมนะครับที่สามารถหยิบไปใช้ได้ตามอำเภอใจ การกระทำเช่นนี้นะครับไม่ใช่แค่การอ้างสิทธิ์อย่างไร้สมองเท่านั้นนะครับแต่เป็นการแสดงถึงความกวงโบคืออีปินี่ทางวัฒนธรรมดั้งเดิมที่แท้จริงของอีเหมียน การที่พวกมันเนี่ยพยายามที่จะเคลมทุกสิ่งตั้งแต่หัวจรดเท้าของไทยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งงานเครื่องประดับศิราภรณ์หรือแม้กระทั่งศิลปะการแสดงล้วนแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความไม่มั่นคงทางอัตลักษณ์อย่างรุนแรงของพวกเขมร แทนที่จะนำเสนอความงามที่แท้จริงแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะครับซึ่งมีอยู่จริงแล้วก็ควรได้รับการเชิดชู พวกมันเนี่ยกลับเลือกที่จะเดินตามรอยเท้าไทย และพยายามที่จะทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดในงานระดับโลก การกระทำเช่นนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้ตนเองดูน่าสมเพชแต่ยังทำให้คำว่า Sisterhood ที่ใช้เป็นหัวข้อจัดงานกลายเป็นคำที่ตลกที่สุดในงานไปแล้วนะ <laughs> งานโชว์ชุดประจำชาติครั้งนี้นะครับจึงเป็นโอกาสที่ไทยต้องประกาศให้โลกรู้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถยอมรับการกระทำที่หน้าด้านหน้ามึนและก็ปล้นมรดกอย่างโจ่งแจ้งได้อีกต่อไป ความพยายามที่จะสวมชุดที่ดูเลียนแบบแล้วก็ มายืนเคียงข้างกับชุดไทยอันทรงเกียรติเนี่ยย่อมไม่สามารถบดบังความจริงที่ว่ารากฐานที่แท้จริงนั้นเป็นของใครกันแน่เนาะ มันควรถึงเวลาแล้วล่ะที่รัฐบาลไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องใช้คำพูดที่แข็งก้าวแล้วก็ชัดเจนในเวทีนานาชาติเพื่อประณามการกระทำเหล่านี้แล้วก็ ปกป้องมรดกอันล้ำค่าของชาติไทยไว้จากการถูกฉกฉวยอย่างไม่ยุติธรรมนี้ให้ถึงที่สุดเสียทีเถอะขอร้องละ <laughs> ไม่เห็นใครที่มีอำนาจออกมาพูดอะไรเลยนะ เงินแหง <laughs> เพื่อนๆล่ะครับคิดไงกับ2ชุดไทย ใน ภาพนี้เนาะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาว่า รู้สึกไงบ้าง ใครดูสมศักดิ์ศรีกว่ากันนะคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมเอาล่ะครับเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวอาเซียนกันดูนะครับผมว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นเช่นไรกันบ้างไปลองฟังดูกันนะครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับ ตอนแกะชุด costume ออกจากกล่องเนี่ยก็ต้องรีดก่อนใช่ไหมล่ะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเริ่มจากรีดสมองตัวเองก่อนดีไหมอะไรของคุณเนี่ย ไปสั่งให้มันรีดทำไมปกติก็ไม่มีรอยยับอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งโง่ๆอยู่ไปรีดปั๊บแบนราบเลยทีนี้แบนราบไม่มีสมองคิดเลยคราวนี้โง่กว่าเดิมอีกโอ้ยสงสาร ความคิดเห็นต่อมากันครับ พวกมันเนี่ยไม่เคยให้เครดิตสมเด็จพระราชินีไทยที่ใส่มาก่อนนานแล้วคนแบบนี้เนี่ยไม่มีวันฉลาดขึ้นได้หรอก เพราะกรอบความคิดที่บิดเบี้ยวและก็ไม่รู้จักเห็นคุณค่ารากเหง้าของตัวเอง ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ตอนนี้เขมรเนี่ยเริ่มเอาเด็กมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปโปรโมตต่างประเทศกันใหญ่ รวมถึงสอนรำให้เด็กในโรงเรียนเพื่อสร้างภาพจำใหม่ให้โลกเห็น แต่ถึงยังไงตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังสู้ต้นฉบับไม่ได้อยู่ดี อีก10 ปีข้างหน้าลูกหลานเราน่าจะต้องรับมือกับเรื่องภาพจำทางวัฒนธรรมที่ถูกบิดเบือนในหนักกว่านี้แน่ ถ้ารัฐบาลไทยไม่รีบจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังตั้งแต่ตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมากันครับ ฉันสังเกตเลยว่ามีแค่ไทยกับลาวเท่านั้นที่มีสบายแบบดั้งเดิมกัมพูชาไม่มีนะ และภาพเนี่ยก็เป็นสบายแบบไทยชัดๆส่วนชุดทางขวาดูเหมือนชุดที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เหมือนชุดที่เอาไปไหว้วิญญาณหรือผีตามความเชื่อไทยมากกว่าอีก ความคิดเห็นต่อมากันนะครับผม คนไทยใส่ชุดไทยเท่ากับประวัติศาสตร์ตรงเป๊ะ พวกเขมรใส่ชุดไทยเท่ากับขี้ข้าอยากเลียนแบบนายหญิง ไปฟังคอมเมนต์ต่อไปกันครับ ตลกดีนะที่กัมพูชาไม่ค่อยใส่ชุดประจำชาติของตัวเองเลย ฟังคอมเมนต์ต่อไปกัน ถ้าบอกว่าเป็นชุดประจำชาติจริงอ่ะ งั้นขอดูรูปตอนคุณเป็นเด็กหน่อยสิ มีไหมรูปที่ใส่ชุดแบบนี้ตั้งแต่เล็กๆ คนไทยทุกคนเนี่ยมีทั้งรูปทั้งวิดีโอใส่ชุดไทยตั้งแต่เด็ก เพราะมันคือชุดประจำชาติของเรา แล้วคุณล่ะ มีให้ดูสักรูปไหม ฟังคอมเมนต์ต่อมากันครับผม จากเดิมเป็นแค่ชุดแต่งงาน กลายมาเป็นชุดประจำชาติ ทั้งที่ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ามันคือชุดของไทย ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ แกะถุงมาจากสำเพ็งสดๆ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ อันหนึ่งเป็นงานทำมือจริงๆ ส่วนอีกอันดูเหมือนเพิ่งใช้เครื่องจักรตัดเย็บมาสดๆ จากโรงงานเลย เอ็นดูเลยนะเนี่ย ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ควรออกไปรีดก่อนนะคะ ถ้ารีดไม่เป็นเนี่ยก็ถามคนไทยได้เลย เพราะเนี่ยมันชุดไทยของจริง และเรารู้วิธีดูแลให้มันออกมาสวย ไม่ใช่แกะจากถุงแล้วก็ใส่ทันทีแบบนี้ ถึงได้ดูยับยุยี่ซะขนาดนี้ไงล่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของชาวเขมรครับผม ชุดสบายสยามเนี่ยก็คือของสยามจริงๆ คนสยามก็ใส่สบายตลอดเวลา นอนก็ใส่ กินก็ใส่ เดินใส่ อาบน้ำก็ยังใส่ งานศพก็ใส่ ว่ายน้ำก็ใส่ คือใส่ทุกสถานการณ์นั่นแหละ เพราะถ้าคนสยามไปใส่ชุดแบบอื่นเมื่อไหร่ ก็จะเหมือนว่าไปลอกชุดของประเทศอื่นทันทีเลยนะ มึงผีบ้าบ่บอกปอบ โอ้ย ไปหาหมอผีบ้านมึงน่ะ ไปฟังคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ พวกนั้นเดี๋ยวก็จะออกมาเต้นแก้บนกันเองแหละ ความคิดเห็นต่อมา ชาวกัมพูชาไม่รู้เหรอว่าผ้าประเพณีแบบนี้เนี่ยต้องรีดยังไง ไหนๆก็ซื้อมาจากไทยแล้ว ถ้าดูแลไม่เป็นก็ควรถามวิธีจากคนขายชาวไทยสิ อย่างน้อยจะได้ไม่ใส่ออกมาหยุบหยับแบบนี้ ฟังคอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ขอบคุณที่สั่งซื้อชุดไทยกับสบายจากประเทศไทยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมไทยแล้วก็ชุดไทยด้วย แต่อย่าลืมสัมปอด ชุดประจำชาติเขมรของคุณด้วยล่ะ อะไรคือสัมปอดหรอ เราไม่รู้จักอ่ะ โอ้ยเราไม่รู้จัก เราแต่รู้จักสบายอะไรพวกเนี้ยของฉันต่างหากแหละ มันคงคิดแบบนี้แหละ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ เอ้า บอกหน่อยสิ อันไหนคือของแท้ดั้งเดิม และอันไหนคือเวอร์ชั่นประดิษฐ์ใหม่ สไตล์โมเดิร์นกันแน่ ความคิดเห็นต่อมากันครับ ชุดเจ้านายคืออีกระดับ ส่วนอีกชุดเนี่ย ก็ดูเหมือนชุดขี้ข้าคนรับใช้ เปรียบเทียบกันไม่ติดเลยนะเพคะ ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณผู้หญิงตัวจริงกับอีกฝั่งที่ดูเหมือนทาส ทั้งคู่ใส่ชุดไทยก็จริง แต่ดูออกเลยว่าอันไหนมีเอกลักษณ์ สวยมีสไตล์ ส่วนอีกอัน ดูพยายามลอกเลียน แต่ก็ยังไปไม่ถึง ฟังคอมเมนต์ต่อมากันครับ หยุดใส่ชุดไทยไม่ได้ใช่ไหม ถ้าชาวเขมรยังไม่รู้บอกเลยว่า ชุดไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกมานานแล้ว และอยู่บนเวทีนานาชาติเนี่ยมาเป็นสิบสิบปี ฟังคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ขอดูรูปตอนเด็กของชาวกัมพูชาหน่อยสิ อยากรู้เลยว่าตอนเด็กๆน่ารักกันแค่ไหนเวลาใส่ชุดไทย มีใส่กันมาตั้งแต่เด็กไหมเอ่ย แต่ขอเป็นรูปยุค70 ไม่เอายุคใหม่นะ เพราะเดี๋ยวนี้ทั้งประเทศก็ลอกไทยกันหมดแล้วล่ะ <laughs> ฟังคอมเมนต์ต่อมากันครับผม สาวเขมรใส่ชุดไทย พยายามจะเป็นคนไทยเต็มที่ ซื้อชุดมาจากสำเพ็ง แต่ไม่รู้วิธีใส่ แถมยังไม่รู้จักซักหรือดูแลชุดเลยด้วยซ้ำ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ฝันต่อไปนะโบ ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์แล้วแต่ยังไม่รู้ตัวอีก อยู่ในโลกใบเล็กของตัวเองต่อไปเถอะ ความคิดเห็นถัดมากันครับ ดูเหมือนว่าชาวเขมรเนี่ยจะเอาของที่หามาได้โปะรวมกันเป็นชุดเอง ชิ้นที่ดูใหม่ๆจริงๆเนี่ยก็มีแค่กระโปรงเท่านั้น อย่างน้อยน่าจะรีดชุดก่อนใส่นะ จะได้ไม่ยับย่นแบบนี้ ความคิดเห็นถัดมากันครับ อยากได้ชุดไทยมาก จนเก็บความอยากไว้ไม่อยู่แล้ว ความโลภล้นทะลักออกมาจนปิดไม่มิด ฟังความคิดเห็นต่อมาครับ เป็นเขมรแต่เอาชุดประจำชาติไทยไปใส่ประกวด แล้วประกาศว่าเป็นของประเทศตัวเอง มันก็แปลกดีนะ ไม่เคยเห็นประเทศไหนบนโลกทำอะไรแบบนี้เลยจริงๆ ฟังความคิดเห็นถัดมาครับ เสียมขโมยเตารีดเราไป ที่กำแพงไม่ได้แกะสลักเตารีดไว้ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมลองฟังกันเลยครับ นี่คือชุดประจำชาติเขมรในยุคที่กัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของสยาม สังเกตได้เลยว่าสบายถึงได้สั้นเพราะไปขโมยสบายเก่าของเจ้านายมา แล้วก็ตัดชายให้ลุยๆทิ้งก่อนพันใส่เอง แถมยังกล้าเอาไปเทียบกับชุดของเจ้านายอีก นิสัยขี้ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ย กับความหัวสูงเนี่ย เห็นชัดเต็มๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ย <laughs> ก็เป็นการตอกย้ำเต็มที่นะว่าไอ้ชุดที่มันใส่เนี่ยมันเป็นชุดประจำชาติไทยนะ เป็นชุดของไทยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตอกย้ำถึงการที่ซื้อมาแล้วนะ ซื้อชุดไทยมาแล้ว แต่ก็ ไม่ยอมรีดนะ ไม่เข้าใจจริงๆชุดแม่งโคตรยับเลย <laughs> หน้าด้านหน้าทนจริงๆนะทำไมไม่ใส่ชุดของตัวเองวะ เอาชุดอันนั้นก็ได้ไอ้ชุดอะไรนะ ชุดขอมอะไรนั่น <laughs> อ่ะมึงอยากเคลมขอม ส่วนใหญ่คนไทยก็ไม่ค่อยได้ใส่เนาะมึงอยากใส่อันนั้นก็เรื่องมึงนะ หรือชุดซัมปอตอะไรของมันเนี่ย มันก็ใส่ไปสิ ออกแบบใหม่ให้มันดูอลังการ หรือมึงออกแบบไม่เป็นฮะ <laughs> เห็นออกแบบไอ้ชุดอะไรนะ ชุดซัมปอตแบบ <laughs> วัดอังกอร์เห็นไหมอีเจ้าหญิงนั่นน่ะ <laughs> อีที่อ้างเป็นเจ้าหญิงเนี่ย ชุดฟ้าๆมันน่ะ <laughs> ชุดซัมปอตนั่นน่ะ แต่ออกแบบเป็น อังกอร์วัดนะ คือคิดอะไรไม่ออกอังกอร์วัดไว้ก่อนนะ สมองแม่งมีแค่นี้ในการออกแบบ <laughs> แล้วก็อ้างว่าเป็นคนที่ออกแบบ ศิลปะนั่นนี่ศิลปะไทย โอ้ยมึงกล้าอ้างเนาะ <laughs> บูรณะตัวเองยังไม่เป็นเลย คนแบบนี้ก็มีนะในสังคม แล้วปัญหาคือมันเป็น แบบนี้ทั้งเกือบทั้งประเทศเลยกันเทียว <laughs> เหลือจะเชื่อนะ มีเพื่อนบ้านแบบนี้นะครับผมนะปวดหัวกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับ คอมเมนต์เหล่านี้นะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของเขมรนะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เต็มที่ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม โอเค คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ